สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M N N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak นะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นตัวขับ สอง มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เช่นเคยนะคะ มาพบกับนัตตี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ลูกค้าอีกแล้ว รอบคันที่กำลังจะพารับชมนี้นะคะ เป็นฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะนัตตี้พาชมชุดแต่งจากทางด้านหน้าของตัวรถกันเลย ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ทางด้านหน้าจะมีในการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าแล้วก็ตัวครอบกันชนทางด้านล่าง กระจังหน้าเนี้ยจะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor เลยนะคะ ตัวชิ้นงานจะมาเป็นสีดำด้าน ตะแกรงรังผึ้งตรงนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วย มีไฟ แอล อี ดี ติดตั้งเพิ่มเติมให้อีก สาม จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่น Wildtrak ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็นกล้องหน้ารถมาให้ด้วย เราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ แต่ตัวกล้องก็ยังคงให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยจะเป็นชุดแต่ง Y นะคะ ตัวชุดแต่ง Y เนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวกันชนนะคะ เขาจะเป็นตัวชุดกันชนหน้าที่ทำบอดี้เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ประกบติดเข้าไปกับตัวกันชนเดิมของตัวรถทางด้านล่าง ระบุเลยค่ะว่าเป็นตัวชุดแต่ง Y เนาะ ชายทางด้านล่างก็ทำมาเป็นสีดำด้าน เพื่อทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ชายตรงนี้ค่ะ ตัดเป็นสีบอลเพื่อทำให้ตัวรถทางด้านหน้าเราดูเด่นขึ้นนะคะ ก็บอกนัตตี้ได้เลยเนาะ เว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก ลูกค้ายังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ตัวห่วงลากจูงทางด้านหน้าสองห่วงนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สีขาว มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp แบบนี้เลย แอล อี ดี สีขาวเช่นเดียวกัน ตัวไฟไฟ C-Clamp เนี่ยก็มีประโยชน์นะ เวลาลูกค้าขับรถตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านข้างเลย ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อของชุด Y นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ถามนัตตี้ว่าอยากได้ชุดแต่ง Y แต่อยากได้คิ้วล้อที่เป็นหมุด อันนี้นัตตี้แจ้งก่อนว่ามันใส่ด้วยกันไม่ได้เนาะ ด้วยด้วยตัวชุดครอบทางด้านหน้าของ Y อะค่ะที่เขาจะคาดเต็มมา อ่ะแต่พอคิ้วล้อที่เป็นตัวหมุดอะค่ะมันจะยาวไปถึงทางด้านล่าง ตัวนี้มันจะใส่กันไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นตัวชุด Y ก็จะต้องใส่คิ้วล้อที่เป็นของชุด Y ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ การติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ แล้วเขาก็จะซีล ในส่วนของตัวยางเก็บขอบให้อย่างเรียบร้อยไม่ให้น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน ถัดมาทางด้านล่างเลยเพิ่มความเป็นออฟโรดนะคะ สายออฟโรดสายลุยนะคะ ก็นัตตี้จะเปลี่ยนแม็กให้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ตัวนี้แม็กนะคะ offset นะคะ จะลบอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่มาดัดเข้ากันกับยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางซีรีส์อยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสอง จุดห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวยางตัวนี้ดอกยางเขาจะใหญ่ ถ้าลูกค้าวิ่งในทางเรียบอะค่ะ เสียงจะดังนิดนึงเนาะ แต่ถ้าวิ่งในทางลุยก็ไปได้ปกติเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะนัตตี้จัดทรงยกสองให้นะคะ ยกสองนิ้วให้ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้าย จะเปลี่ยนในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะคะ ถ้าทำการยกสูงสองนิ้ว แก้มทางด้านข้างระบุเครื่องยนต์เราค่ะ Bi-Turbo ก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเอง ช่องนะคะจะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ดีด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยมาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าสำหรับรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวที่เห็นเด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างทางเดินให้ด้วยเวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดนะคะ แล้วเปิดประตูไฟตรงนี้จะสว่างเลย กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ ระบบ blind spot จะอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ ฟิล์มนัตตี้จะติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันติดตั้งให้ทุกคันเลยค่ะที่เป็นฟิล์มเซรามิกเนาะลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มได้อยากได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak เขาจะมีชุดแต่งพิเศษที่ติดตั้งกับตัวรถมาจากโรงงาน ก็จะมีราวหลังคาและ sport bar ราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งถาด rack เพิ่มเติมได้หรือว่าที่เป็นเต็นท์บ้าน camp car ค่ะกางออกมานอนได้เลย ขณะที่รถจอดอยู่กับที่จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลค่ะ มาเรามาดู sport bar กันต่อเลย sport bar ของ Next Gen Ranger ออกแบบมาให้ลูกค้าใช้งานกับเขาได้เลยนะคะ เวลาลูกค้าขนของบรรทุกของก็ผูกรัดของกับตัว sport bar ได้เลยค่ะ ช่วงล่างทางด้านท้ายนะคะ ที่นัตตี้แจ้งไปเลยจัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้วเหมือนทางด้านหน้าเนาะกระบอกโช้คนะคะ ตัวของ Wildtrak เนี่ยโช้คอะเขาจะเป็นโช้ค monotube กระบอกโช้คจะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับดิสเบรกให้ทั้ง สี่ ล้อและเบรกมือไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่น Wildtrak บันไดทางด้านข้างค่ะ อันนี้สะดวกสบายมากๆ เวลาลูกค้าอยากจะจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถบางทีเราใช้งานในส่วนของตัวทางด้านท้ายอยู่นะคะ พื้นที่ที่จะให้เราขึ้นไปในส่วนของตัวกระบะเนี่ยก็จะน้อยและเราก็จะมีบันไดทางด้านข้างนะคะ มาให้ลูกค้าสามารถขึ้นจากทางด้านข้างจัดเก็บสัมภาระได้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ ขนาดใหญ่เลยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ของรุ่น Wildtrak สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากได้ความสวยของไฟเพิ่มเติมเนี่ยให้นัตตี้ใส่ตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายอันเนี้ยเพิ่มเติมได้เลย ถัดมานะคะ ฝาปิดกระบะท้ายของรุ่น Wildtrak จะเป็นแบบผ่อนแรงค่ะ เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะคะ ใช้งานสบายง่ายมากๆ ลูกค้าผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าฝาปิดกระบะท้ายจะหนักเบาบ้างเมื่อกี้จากที่การสังเกตนะ เห็นนัตตี้เปิดด้วยมือเดียวค่ะ สบาย มือเปิดแบบใหม่นะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนแล้วก็มีไฟเบรกนะคะ อยู่ที่ฝาปิดกระบะท้าย เพื่อทำให้รถคันข้างหลังอะค่ะ เห็นรถเราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ตัวนี้จะเป็นครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้นะคะ ที่ต้องให้เว้าโลโก้เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานในส่วนของกล้องมองหลังและกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เหมือนเดิมเลยสำหรับฟอนต์ฟอร์ดนะคะ ลูกค้าเลือกสีได้อยากได้เป็นสีไหนคันนี้นัตตี้จัดทำให้เป็น สีดำด้านตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะ ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อให้ทางด้านท้ายของตัวรถเราแบบโดดเด่นเลยนะคะ เรียกได้ว่าขับอยู่บนถนน ทุกคนต้องถามว่าอันนี้รถรุ่นอะไรแต่งจากที่ไหนนะคะ M&N Ford เท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ หรืออยากได้รุ่นอื่นแล้วอยากแต่งแบบนี้ หรืออยากได้รุ่นนี้แล้วแต่งในแบบที่เป็นหน้า Raptor นะคะ หรือว่าเป็นชุดแต่ง Hamer เนี่ย อันนี้นัตตี้สามารถจัดให้ได้เช่นเดียวกันขอแค่ให้ลูกค้าทักมาคุยกับนัตตี้นะคะ นึกถึงรถยนต์ฟอร์ดพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ ต้อง M&N Ford เท่านั้นค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยและที่สำคัญเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะคะ ต่อๆไปเลยนะคะ ที่นัตตี้จะมาลงอัปเดตนะคะ ให้ได้รับชมกันก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางของนัตตี้จะเป็น Page Facebook M&N Ford นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนมาให้ได้รับชมกันนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ